สาม ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการรับประทานน้ำมันนะครับ หลายคนบอกว่าน้ำมันเนี่ยห้ามทาน ผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือน้ำมันเนี่ยควรจะต้องทาน ทำไมรู้ไหม เพราะว่าอย่าลืมนะ อาหารห้าหมู่เนี่ยมีน้ำมันอยู่ด้วย จากงานวิจัยพบว่าน้ำมันเนี่ยเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ ก็คือตั้งแต่หัวจรดเท้าเราเนี่ยมีเยื่อหุ้มเซลล์อยู่แล้วนะ เพราะตั้งแต่หัวจรดเท้าเราเป็นเซลล์หมดเลย ดังนั้น การที่เรารับประทานไขมันไม่เพียงพอในแต่ละวันนะครับ จะทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์ได้ช้าหรือผิดปกติโดยมีงานวิจัยต่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทาน fish oil หรือน้ำมันปลาวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมจะ ช่วยซ่อมแซมตัวเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยได้ดีขึ้น แล้วลดการอักเสบของเยื่อหุ้มเซลล์ได้ดีขึ้น แบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สองนะครับที่คนมักจะเข้าใจผิดก็คือเขาบอกว่าน้ำมันอะไรก็เหมือนกันนะครับ บางคนก็เถียงกันว่าน้ำมันถั่วเหลืองดีกว่าน้ำมันหมู บางคนก็บอกน้ำมันหมูดีกว่าน้ำมันถั่วเหลืองสำหรับผมนะ ผมว่าน้ำมันทุกชนิดกินได้หมดแหละ ถ้ามาจากธรรมชาติ ดังนั้นสำคัญที่สุดคือให้เลือกน้ำมันจากธรรมชาติก่อน เพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีน้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาผ่านกรรมวิธีเนี่ยถ้าเป็นสกัดเย็นไม่มีปัญหา เราก็แค่สกัดด้วยความเย็นเฉยๆถูกต้องไหมครับ ไม่ผ่านความร้อน อันนี้คุณค่าทางอาหารจะยังคงอยู่ แต่ถ้าเป็นผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่า refine oil บางยี่ห้อจะเป็นการเติมไฮโดรเจนเข้าไปทำให้ shelf life หรือว่าอายุของมันเนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้น สามารถขายในห้างสรรพสินค้าได้นานขึ้น อันนี้ก็เริ่มมีงานวิจัยเริ่มดีเบตกันและเริ่มมีการถกเถียงกันว่า เอ๊ะ การที่เราเอาเติมไฮโดรเจนเข้าไปในน้ำมันเนี่ย มันจะส่งผลทำให้ไขมันเหล่านี้ burn ได้ยากขึ้น ทำให้กินแล้วมีโอกาสสะสมในร่างกายได้มากขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มมีแนวโน้มแล้วนะครับว่าเริ่มให้รับประทานเป็นแบบสกัดเย็นหรือว่าเป็นเรียกที่ว่า extra virgin กันมากขึ้น ดังนั้นน้ำมันนะครับแต่ละประเภทไม่เหมือนกันแล้วนะ ลองไปสังเกตดู ยิ่ง extra virgin หรือสกัดเย็นจะยิ่งแพงกว่าน้ำมันโดยทั่วไปที่เติมไฮโดรเจนเข้าไป ข้อที่สามคือหลายคนบอกว่าเราจะต้องกินโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกต่อโอเมก้าเก้าเท่านี้ผมบอกว่าใช่ตามทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงอ่ะเวลาเรากินอาหารนะเราไม่รู้หรอกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมีโอเมก้าหกกับโอเมก้าเก้าเท่าไหร่โอเมก้าสามเท่าไหร่ เวลาเรากินอะไรก็ตามอ่ะเราแทบจะไม่รู้เลย เรารู้อย่างเดียวคือถ้าเราทานอาหารเสริมที่ เขียนไว้เลยว่ามี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ หรือโอเมก้าสามอันเนี้ยเท่าไหร่เราพอบอกได้ดังนั้นในปัจจุบันนะครับเรามีงานวิจัยจริงว่าโอเมก้าสามต่อหกต่อเก้าเนี่ยต้องกินเท่าไหร่แต่ชีวิตจริงทำไม่ได้ครับดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เดียวคือ ลดไขมันจากเนื้อสัตว์ลดไขมันจากอื่นๆลงนะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีส่วนประกอบเท่าไหร่แล้วเติมน้ำมันที่เราคิดว่าปลอดภัยเข้าไปเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันรำข้าวหรือการกิน fish oil เข้าไปนะครับงั้นโดยส่วนตัวผมจะกินอาหารตามปกติแหละมีไขมันมามากมาน้อยก็ไม่ได้สนใจอะไรว่ามันจะมีโอเมก้าสามต่อหกต่อเก้าเท่าไหร่เพราะมันคำนวณไม่ได้แต่ผลสุดท้ายผมกลับมาที่บ้าน ทุกทุกมื้อที่ผมรับประทานอาหาร ผมจะทานนูวิทซึ่งข้างในนั้นมีโอเมก้าสามอยู่ ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณ สองร้อย หรือถึง สามร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูลเนี่ยกินเข้าไป ดังนั้นมื้อไหนที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบก็กินนูวิทผมทำอยู่แค่นี้เอง เพราะว่าเราคำนวณได้ว่าเราจะกินนูวิทเท่าไหร่ ก็จะได้ โอเมก้าสามเท่าไหร่เข้าไปแบบนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครก็ตามที่กิน fish oil อยู่ก็ลองไปเปิดดูซิว่า fish oil ของเราเนี่ย หนึ่งพัน มิลลิกรัมมีโอเมก้าสามเท่าไหร่ เราก็จะพอ พอมองออกว่าอ๋อเวลาเรากินเนี่ยเราได้โอเมก้าสามต่อวันเท่าไหร่นะครับแล้วก็กินแบบนี้ไปเพื่อไปต่อต้านกับโอเมก้าหกกับเก้าที่เกินความจำเป็นในแต่ละวัน ส่วนใครก็ตามอยากดูนูวิทให้พิมพ์คำว่าวิตามิน แคปหน้าจอเข้าไปใน LINE แอด Dr.Team ใน inbox ของ Facebook แล้วสอบถามทีมงานได้นะครับว่านูวิทที่หมอทีมกินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง จะได้เอาไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่น ที่เรากำลังเลือกที่จะรับประทานอยู่ในปัจจุบัน รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถแชร์ได้ สวัสดีครับ